สวัสดีค่ะ แม่แม่พี่พี่ป้าป้าลุงลุงทุกท่านนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ กล้วยวันนี้สดๆเลยที่หน้าสวนของเรานะคะ ใหญ่มากดูค่ะ ใหญ่อัวแบบ ดู ลูกใหญ่มากนะคะอันนี้เป็นน้ำว้านะคะ น้ำว้านะคะ สวยมากนะคะ คนไหนอยากได้แบบสุกหรือว่าแบบดิบแบบห่ามวันนี้นะคะ มีให้เลือกเลยนะคะ ยาวไปเลย 4-5 โต๊ะเต็มๆนะคะ เพราะเราตัดสดใหม่นะคะ จะหวีเล็กหวีใหญ่มีหมดเลยนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับวันนั้นๆนะคะ ว่าเราตัดหนอเครือใหญ่แค่ไหนนะคะ วันนี้ใหญ่แบบอ้วไปเลยนะคะ นอกจากกล้วยที่สวนแล้วเรายังมีหน่อกล้วยนะคะ แม่ๆพี่ๆลุงๆทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ เบอร์โทรนะคะ อยู่ที่หน้าจอหรือกดเพิ่มเติมข้างล่างนะคะ จะมีเบอร์โทร 5555 อยู่ เบอร์หวานๆเองโทรมาได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ มาสอบถามราคากล้วยได้เลยนะคะ ขออย่างเดียวอย่ายืมเงินนะคะ ไม่รับเลยนะคะ แม่จ๋าโทรมาสอบถามราคากันก่อนได้เลยนะคะ นอกจากกล้วยเราก็ยังมีเกลือนะคะ เกลือ มีหัวปลีเอาไว้แถมด้วยนะคะ มีกล้วยดิบนะคะ ของสดๆจากสวนภาคินนะคะ บอกเลยว่าแวะมาง่ายมากนะแม่นะสวนเราอยู่ที่อำเภอพระทองคำนะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นอำเภอใหม่ของแยกออกมาจากอำเภอโนนไทยนะคะ บอกเลยว่ามาจากกรุงเทพเนี่ยก็ประมาณ 300 กว่าโลนะคะ แต่ถ้าเกิดคนที่อยู่ในบริเวณละแวกนี้หรืออยากมาซื้อกล้วยหน้าสวนมาได้เลยนะคะ หรือจะให้เราส่งออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน แต่เวลาเราส่งเนี่ยเราจะส่งกล้วยดิบไปนะคะ เพราะเราก็จะห่อกันกระแทกให้อย่างดี คนไหนอยากกินกล้วยตั๊กแตนมากสวนสวยมาก ได้2หวี3หวีส่งให้ได้นะคะ น้ำหนักนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่150 บาทนะคะ แม่ๆหลายคนนะคะ โทรมาหาหวานๆอยากได้กล้วยมากเลย แต่แม่อยู่กรุงเทพไม่เป็นไร อยากอุดหนุนตั๊กแตน อยากกินกล้วยตั๊กแตน โทรมาเดี๋ยวจัดส่งให้ได้ 2-3 หวีซื้อไปพอกระใส่เนาะแม่เนาะโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ หน้าสวนของเรานะคะ ติดถนนดำแบบนี้เลย นี่ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะคะ แวะเวียนกันมาได้นะคะ คือมองง่าย ๆมากนะคะ ถ้ามองจากหน้าจอนี้นะคะ ขวามือหวานๆนะคะ คือมาจากขอนแก่นนะคะจะเป็นทางลัดจากอำเภอพลนะคะ ทางนี้มาจากขอนแก่นนะคะ ที่จะมาจากอำเภอพลนะคะ ลัดมาได้เลย ตรงไปทางนู้นคืออำเภอ บ้านปรางนะคะแต่อำเภอคงนะคะ ส่วนซ้ายมือตรงนี้มาจากในเมืองโคราชนะคะ มาจากในเมืองโคราชมาจากทางนี้เลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่สนใจสอบถามหรือจะโทรมา หรือจะ inbox มาถาม หรือจะไลน์มาถามก็ได้ข้อมูลด้านล่างแม่พี่ๆจ๋ากดตรงคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมมันจะมีข้อมูลรายละเอียดใส่ให้หมดเลยนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ สวัสดีค่ะ